มาอีกหนึ่งงานค่ะก็ถือว่าเป็นงานมหาสนุกแล้วก็เป็นงานที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับ
จังหวัดนราธิวาสได้มีการจัดงานนารามหาสนุกนะคะมหกรรมการค้า 2025 ซีซั่น 2 ส่งความสุขกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่บริเวณถนนภูผาภักดีโซนถนนคนเดินและบริเวณลานนกเงือกเขื่อนท่าพระยาสายนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนายกฤษณะนานกำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดงานนารามหาสนุกมหกรรมการค้า 2025 ซีซั่น 2 กิจกรรมมหกรรมการค้าชายแดนณเมืองชายแดนภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนจังหวัดนราธิวาสโดยใช้งบประมาณเหลือจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะเป็นโอกาสสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดนราธิวาสด้วยการเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่นและจังหวัดใกล้เคียงได้นำสินค้าและบริการมาจำหน่ายสร้างโอกาสให้เข้าถึงตลาดและเพิ่มรายได้ในพื้นที่ทั้งยังช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าท้องถิ่นรวมถึงสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศที่จะเดินทางมาเยือนจังหวัดนราธิวาสอีกด้วยค่ะ
พาณิชย์จังหวัดนราธิวาสนะครับกล่าวว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นการเสริมสร้างรายได้และก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการและก็ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนซึ่งมีผู้ประกอบการจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดอื่นๆเนี่ยจำนวน100 คูหาเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเองเนี่ย58 รายปัตตานีและก็ยะลาเนี่ย18 รายและก็จังหวัดอื่นๆอีก24 รายครับสำหรับงานนารามหาสนุกจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-5 ตุลาคม 2568 บริเวณลานนกเงือกนะครับริมเขื่อนท่าพระยาสายนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสภายในงานเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการร้านค้าหลากหลายพื้นที่เลยนะครับมาร่วมกันขายสินค้าและก็อาหารในราคาที่ย่อมเยา นอกจากนี้มีการแสดงไฟแสงสีมีความสวยงามนะให้ผู้มาเที่ยวงานเนี่ยได้มาถ่ายภาพเช็คอินกันอีกทั้งเวทีกลางอันนี้พลาดไม่ได้ยังมีการแสดงที่ร่วมสมัยและก็แสดงดนตรีของเหล่าบรรดานักร้องชื่อดังตลอดทุกค่ำคืนเลยครับเพื่อเป็นการมอบความสุขและก็ความสนุกสนานและก็สร้างความประทับใจให้แก่พี่น้องประชาชนชาวนราธิวาสและก็นักท่องเที่ยวด้วยนั่นเองครับ